สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ของเราน่าจะมาทั้ง3รอบนะถ้ารวมเป็นตัวเด่นนะครับมาทั้ง3รอบเลยเนาะแต่ว่าตัวเจาะนี่มา2รอบนะครับเด่นรองมา1รอบ ลาวกาชาดผมให้6กับ2นะผลที่ออก4 6 4 5 0 2ไม่มาใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่64นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้0กับ6ผลที่ออก9 2 7กับ08นะครับ6ไม่มาใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่08มาแค่เด่นรอง หุ้นดาวโจนส์ให้3กับ8ผลที่ออก0 9 3 5 5 8ไม่มาใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3993เน้นๆนะครับ ก็ ใน3รอบนี่มาเด่นรองหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่าเจาะเนี่ยมา2รอบนะครับ ท่านใดมีโชคแอดก็ยินดีด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนเนาะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ลาวกาชาดคืนนี้ให้ไปที่เลข3กับเลข9นะครับรูดไปที่ เลข9 90 90 95 96 30 35 36นะครับ3ตัวนะครับ395นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับกับลาวพัฒนานะครับเนาะผมก็ลงไว้ให้รับชมแล้วนะครับท่านใดเนาะอาจจะเข้ามาใหม่เนาะ คลิปอาจจะไม่เด้งนะครับก็ไปย้อนรับชมดูหน้าช่อง YouTube ผมได้นะครับพี่ๆ กดเข้าไปตรงหน้าช่องนะครับแล้วลองเลื่อนดูนะครับเนาะเพราะบางท่านเนี่ย คลิปไม่เด้งนะครับบอกว่าหาคลิปไม่เจอเนาะ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ไปที่เลข2กับเลข6นะครับรูดไปที่เลข2นะครับผม20นะครับ26 28 60 67 68 3ตัว620นะครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้เนาะก็ถือว่ามาตัวเน้นตัวเจาะใน2วันได้นะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์เนาะ คืนนี้ขอให้มาอีกก็แล้วกันนะครับผมได้เลข8กับเลข5นะครับ รูดไปที่เลข5เมื่อคืนนี้ว่าเบิ้ล55เนาะขอให้5ยังอยู่นะครับ50 52 54 80 82 84 3 ตัว 850 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ